แต่ละมื้อลงเลี้ยวเด้ ได้เงินเดือนแล้วเด้ครับเงินเดือนเดือนละ1,200บ่ธรรมดา นะครับคุณพี่วิไลนะครับโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์ติดตามมาย่ำไหนเอามาครับพี่น้องกำลังลังมานะครับโครงการดีๆของสหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัยไปทั้งพี่เลยแม่เลี้ยว จ้า ว้ายโอ้ยสวัสดีแม่โอ้ยน้อพุ่นน่ะโครงการออมเพิ่นน่ะถือกระปุกกระแปงมาเด้สามชีขามา แม่เพ่งมา โครงการออมแก้จนคนสหกรณ์จานมาเบิ่งกระปุกกูเอาชิมแล้วแต่ว่ามีเด้เพิ่นสิเอาหยอดไว้เพิ่นสิ เพิ่นว่าเพิ่นได้ว้า
บ่เรียนก็เอาใบดอก
เอ้ยเอาไปหมด
โอ้คนมีใบเด้
เพิ่นสิเอาไปอย่างเดียวเบิ่งเนี่ยครับบ่มีกระปุกเนาะครับเราก็เอาใส่ถุงออมซำนี่ล่ะบ่แม่นเงินบ่แม่นเงินทิพย์อันร้องเพลงติ
แม่เอาออกจาก เว้ยเว้นทิพย์เนาะ
นะครับโครงการดีๆครับ สหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัยออมแก้จนคนสหกรณ์นะครับนี่แหละครับพี่น้อง ใต้วันน้องอีตือเพิ่นกำลังทยอยมานะครับสหกรณ์ลงมาติดตามโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์นะครับมาเว้าจาน้องหัวมันกับพี่กับน้องนี่จานลงมาไม่เลี้ยวบอกว่าจานตายไปทางไหนกระปุกกูเต็มแล้วเพิ่นนะ <laughs> ครับส่วนมากกระปุกกะเสียแล้วล่ะกระจกเอาอยู่ถุงนั่นละวะ นะครับสบายพุ่นนะเงินขายดอกไม้เพิ่นแน่นั่น
ล้มยิ่งลุกยิ่งเติบใหญ่ ประสบการณ์สอนกายจนกายกองทั้งเพื่อนพ้องพี่น้องและพ่อแม่ อีกผู้เฒ่าเล่าแก่เฝ้าจับจองเขาฟังฝากความหวังอันเรืองรองจากหยาดเหงื่อมันสมองและสองมือ คนคือสิ่งอัศจรรย์ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้ทะเยอทะยาน
22
ล้อมรวมกันเป็นสายทานไปสร้างตำนานแห่งความสำเร็จ คนคือสิ่งอัศจรรย์ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้ทะเยอทะยาน ล้อมรวมกันเป็นสายทาน ไปสร้างตำนานแห่งความสำเร็จ ไม่ผิดหรอกก็จำต้องถอย ล่าถอยกลับไปตั้งหลัก ถึงถอยยังนกปีกหัก
ลงมาตอนบ่ายลงมากลุ่ม 23 บ้านโนนค้อนะครับเฮ็ดเอาหน้าเอาตาตัวเบิ่งเพิ่นแหน่เป็นหยัง <laughs> เนาะมันก็ หยอดได้หลายมื้อแล้วล่ะครับ แต่ว่าแห่งสิบ่ถึง 200 คนสหกรณ์นะครับมื้อนี้ลงมาตอนบ่าย นะครับโอ้ยแต่สะออนหลายครับพี่น้องก็นั่น พี่น้องกำลังมานะครับกำลังทยอยมาหลายคู่หลายคน ซึ่งมื้อนี้
ด้วยใจมุ่งมั่นเสียสละ คือคุณค่าแห่งความเป็นคน วัดกันที่ความอดทน รวยจนละแค่ผลพลอยได้ กล้าหาญเหนือใคร ไม่หวั่นอันตรายใดๆด้วยใจมุ่งมั่นเสียสละ เข้าลา คนสู้ชีวิต